ราชการวันนี้ครับแล้วมาถึงแล้วตรวจสอบรายชื่อที่บอร์ดด้านข้างก่อนซ้ายมือนะครับ จะมี ที่ตรวจสอบสองจุดนะครับมีด้านหลังฝั่งโน้นนะครับเดินเข้าไปที่ซอยด้านข้างฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ ตอนรับผู้ประกันสังคมมาตรา 40 สู่เครือข่ายประกันสังคมรุ่นที่ 5 นะครับ ในวันศุกร์ที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ครับ อีกสักครู่ครับก็จะได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงด้วย เพื่อที่จะได้พบปะกับพี่น้องนะครับ แล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการที่สำคัญในวันนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับได้เป็นกระบอกเสียงสำคัญนะครับจ่ายน้อยได้มากคุ้มครอง สามารถที่จะไปรับบริการได้นะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางด้านของศูนย์สารนิเทศสำนักงานประกันสังคมนะครับทางด้านของสำนักงานสวัสดิการ นะครับและโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนหน่วยงานอื่นๆครับที่มาให้บริการก็มีทั้งบูธนะครับทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชน
ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าเงินที่ให้ไว้
ระวันสุขสุนทรผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และท่านนงลักษณ์กวรกุลผู้ตรวจราชการสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ภายใต้เครือข่ายประกันสังคม 400,463 ราย โดยผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครอง เครือข่ายประกันสังคม เป็นผู้ที่ได้ทำงานทุ่มเท เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้สิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา 40 ให้ผู้ประกอบ
11 คนคิดเป็นร้อยละ 25.78 และเป็นแรงงานนอกระบบถึง 489,000 คนเศษ คิดเป็นร้อยละ 74 ปัจจุบันผู้ประกัน 66,000 คนเศษ ซึ่งก็ยังมีกลุ่มแรงงานอิสระ เช่น อาชีพเกษตรกรรม อาชีพรับจ้าง อาชีพประกอบอาหารและอาชีพอื่นๆจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการคุ้มครอง วันนี้กระผมและชาวจังหวัดบุรีรัมย์ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะ
เสมอภาคทางสังคม ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในทุกมิติ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ซึ่งกล่าวได้ว่าได้รับจากการคุ้มครองในระบบประกันสังคม พร้อมทั้งสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระเข้าสู่ระบบประกันสังคมภาคสมัครใจมากขึ้น ได้อย่างครอบคลุมในระดับอำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ 2 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ณ จังหวัดนราธิวาสรุ่นที่ 3 จัดขึ้นพิจิตรในแต่ละรุ่นจะมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนรุ่นละ 400
กระทรวงแรงงานรักษาการแทนอธิบดีกรมสวัสดิและคุ้มครองแรงงาน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผู้ประกันตน เครือข่าย ผู้นำชุมชน ผู้เข้าร่วมโครงการ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีและ ได้รับ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เจ็บป่วย นะครับ เราสามารถ
ร่วมกับท่านประธานในพิธีนะครับได้ประกอบสัญญาณสัญลักษณ์ในการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือ
ดังๆให้กับที่เปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้กับโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ประกันสังคมมาตรา นะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่แบบว่าน่ารักทุกๆคนเลยที่อยากจะเข้าถึงอยากจะถ่ายรูปหรือจะได้พบปะพูดคุยกันนะครับท่านน่ารักมากๆเลยรู้จัก
มาตรา 33 มาตรา 39 พวกเราคงเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ มาตรา 40 ก็คือเป็น ประกันสังคมมาตรา 40 คือสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ อาชีพอิสระในที่นี้ก็ต้องบอกว่าอาชีพที่หลากหลาย อย่างกรณีเช่นผม รับงานจาก ข้างนอกแล้วมาทำงานในบ้าน โดยเฉพาะแม่บ้านต่างๆ100 บาท และ 300 บาท 5 อย่าง ซึ่งก็มีตั้งแต่ หลังจาก หากเราไม่สบายหรือประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย เราดูแลตัวเองโดยการไป